สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคนด้วยค่ะ มาถืนเลย นี่ บ่องเก่าค่ะพี่น้อง ครับ บ่าววิทย์บ่ทันมา สาวเจ้ยเข้ามาก่อน มาเลยกระถืนเลย ตื่นเต้น คลิปประจำวันที่ 13 บ่ คนก็มาหลาย สับกุ้ง โอ้ย บ่องเก่าที่พี่น้องคอมเมนต์ว่า มาเบิ่งบ่องเก่าเด้อ บ่ได้เก็บหลายดอก แต่ว่ามันบ่ทันขึ้น บ่ทันโผล่ มื้อวานโผล่บ่ทันเบิด เห็นหุงบ่พี่น้อง โอ้ย แม่น นานมาเด้ เดี๋ยวสิสาดระยะใกล้เลย ลีลาเท่ๆ เลย
โอ้ย บ่ลีลาจังได๋ ผู้หนึ่งหาทองก็แบ่งกัน ถูกว่า เอา มาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านครับผม สวัสดีแฟนเพจของเรา บอกวันที่เพิ่นละติ
บ่
วันพฤหัสที่ 13 ครับ
เออ บอกถืกแล้วติ
แม่น บอกถืกแล้ว
ออกมือ
เอา
เบี่ยงไปให้ถืก อันนี้แม่นเห็ดบ่เนี่ย แม่นนะ
แม่น
โอ้ย
อุ้ย ถ้าเป็นแบบนี้เฮายามแต่หม่องเก่าก็พอเด้นี่
ยามหม่องเก่า หม่องเมื่อวานนั่นมัน อันนี้อยู่หมู่แรกนะ มันอยู่ใน ถืกงาไม้แห้ง
ฟ้าวครับ ประสบการณ์ต้องสอนเฮาไว้ ประสบการณ์สอนไว้เมื่อวานนี่ว่าเอาหม่องงามก่อนครับ ต้องเอาหม่องงามก่อน เอา
เต้นก็บ่ได้ ห้ามเต้น พู้นเลยจังแบบหลับตาอีหลีพู้น
แม่น ดอกดำ ดอกดำหายากคือเก่าครับ
อันนี้อยู่ข้างทางเด้
แม่น อยู่หม่องทางย่างเลย
มาเลยก็ถืกเลย
เมื่อวานนี่หลายท่าน เดี๋ยวอันแนมเห็ดนำ บ่เห็นนำ พุ้นครับ อีกจุ่มหนึ่ง อุ้ย ยาวเลย ยาวเลย
น้ำมื้อนี้ก็ ซ้ำเก่า
ขึ้นครับ ขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึง
ซ้ำเก่า หมายเดิมหมายเก่าอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด
แม่นครับ หม่องเก่าของหมู่บ้านนี่แหละ
ป่าโพนทรายเขาเอิ้นป่าโพนทราย
ป่าโพนทรายเลยล่ะ เอาลุยเลยลุยเลย โอ้ยเอาลุย แทงเลยแทงเลย หมดเรื่องงามงามสุดเท่านั้นครับเห็ดนี่
นั่นสุดเท่านั้น
สุดเลยงามความงามงามสุดๆ นั่น
ที่เก่าเขาปลูกไว้
หมองเก้าเพิ่นครับหมองเก้าเพิ่น
อันนี้บ่แม่นหม้องเก่าเฮาเด้เนาะ
แม่น ตามจริงถ้านำหมองเก่าก็สิได้อีกเพราะว่ามันมีแต่ดอกตูมครับพี่น้อง
โอ้ยตั้งแต่หากไหม
คนก็เริ่มเข้าป่าหลายล่ะ หักไหม
เออ สวยรวย
สวยรวยเลย สี่ดอกห้าดอกครับ มือบังกล้องตลอดเลย
เข้าทางผิดเนาะ
มาครับมาเรื่อยๆเอา นี่กินน้ำอ้อยเก่าเพิ่นก็ได้ดอกพี่น้อง เอา นี่อาจสิเก็บเฝ้าจักหน่อยครับมื้อนี้
คนหลายกว่าเก่า
คนละคน
ตาแตกแล้ว ไอเฉิดมาเด้อเจ้ามาสาเจ้าบ่ทันเด้
บ่ทันอีหลีบ่ทันเลย เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว ดอกสวยๆเลยอุ้ย ว่าจะเป็นจังไดดอกมื้อนี้ก็ได้ พี่
โอ้ยเป็นไงบ่ทันโผล่จากดินบ่นี่
บ่ทันได้เด้งนะครับพี่น้อง หมดยังพี่มาทางพี่
เด้งบ่ได้ เด้งบ่ได้ เด้งคันมีคนมาหยาดนี่คือว่าแหววเลยอารมณ์เปลี่ยน
อีพอ เอา ออกน้ำก้นครับเห็ดพี่น้อง
ออกมากดว่ามันออกบ่สุด
แม่นออกบ่สูมันเพิ่งออกนี่เห็ดมื้อวานนี่
2-3 มื้อแล้วน้องต้นน้องก้อนมามื้อก่อนกับมื้อวาน
คนละโซน
เขาโซนนี้ตัวมื้อวาน
นะ
หากแต่
โอ้มื้อก่อนนี่แม่นเหรอ
มื้อก่อนน่ะเขาคนละโซน มื้อนี้ก็ลมหนาวแต่บ่ค่อยหนาวส่ำมื้อวาน
หนาว แม่นมื้อนี้แดดสิแก่จักหน่อยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ไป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 เรื่อยๆเรื่อยๆ ไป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 เอาเลยเอาเลย ฮัดห้อยเพิ่นเอามื้อวานนี่หมู่นี่นี่เต็มสองตาเลยดินี่
หมู่นี่ใหญ่แฮ
หมู่เดียวนี่
งแฮง เวิ้งใหญ่แฮง
ว่องหาบักใจเลยครับ
ขนาด เอาเด่นก็ยังได้หลายเด้เนาะ
แม่น เอา เขี่ยออกเลย ดอกงามคือเก่าครับ
เล่นแต่เด่น
แม่นเห็ดป่านี่นี่ถึงสิดอกน้อยแต่ว่าหันพ้อแล้วนี่หมู่ใหญ่ครับ
ใหญ่แฮง
คุ้มค่าที่เห็น เห็นปะ
ใหญ่เนาะ
แม่นอยู่นำใบไม้ ต้องเปิดต้องเคลียร์ครับ
ต้องคอยส่อง
คุณอีกดอกหนึ่ง เอางัดเลยงัดเลย เวลานี่บ่มีคนดิ แต่งัดไปเรื่อยๆที่จะคนมาแต่ไส ป๊าดแต่เด่นเก่าเพิ่นก็40-50ดอกแล้วแหม เอา
คันผู้ใดได้ พ้อหมู่นี่คือสิคักเนาะ
โอ้ยพ่อคนแรกนี่หนาตึบเลย
คันพ้อคนเดียวนี่คือสิจัง
โอ้ยพ่อ
งัดไว้ล่ะ
ดอกไม้ใหญ่ครับแต่ประทับใจ มันหลาย ฮะ ไปเรื่อยๆ
หนีอยู่ทางพุ่นก็มี โอ้
เอาเลยครับเอาเลย
มันอยู่ใต้อันนี้
ไต่เครือไม้ไก่เถาไต่เถาวัน เอาเลยครับ
นี่ขนาดดินเก่าเลยนี่ บ่ทันได้ไปไสมาไส
<laughs> บ่ทันได้ไปไสอยู่ครับมันเบิ่งใหญ่แฮง เอา อุ้ย นี่ อันนี้พ้อเองครับ นี่เจอเอง ทางไหนก่อน เอานี่ใกล้ๆก็ว่าใกล้ๆกล้องเนาะ
เดี๋ยวนี่บ่ทันได้เอาอยู่นี่
ถอยมาบัดนี้พี่น้อง พุ่นครับอีกดอกนึง โอ้ยเอา เอา โอ้ยอีพ่อ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ นี่ เอา สวยรวย ลางเทื่อก็เหลียวเห็นยากเด้อดอกที่บานแล้วก็ได้พี่น้อง ดอกแบบนี้
ดอกงุ่มๆ
แม่น
บ่แม่นดอก
ดินเพิ่นขาวไหม
จักจั่งใดดอก โอ้ยเสียงเศร้า
โอ้ย เห็ดนี่ยังคือเป็นจังซี่คือเห็ดเฟืองแท้
เนาะ หาหมู่มัน
เห็ดถือลมแรง
ลมแรงลมหนาว
ออกมากองนี่เองซะเจ้ย
แม่น
ข้อยบอกแล้วว่ามัน
แม่นแม่นเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยมัน
หมู่ใหญ่
แสดงว่ามันไหลไปพุ่น
โอ้ยย่างมาเทื่อหนึงแล้วได้นี่บ่พอ
จัดแจงสถานที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไล่เอาทีละดอก นี่เป็นแบบหมู่บ้านนี่นี่ หันเป็นแบบนี้นี่แนมยากครับ
ต้องคอย ต้องคอยเก้า
สิอยู่เบื้องนี่โดนเติบอยู่นี่
ต้องคอยข้านหาเลย
แม่น
คนนั้นหน้าตาดี
นี่
ตาก็ดีหน้าตาก็ดี
เออนั่นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
หืม
นี่บ่เรียนหรอก
น่ะโอ้ย
มา วิ
เก็บแล้วมาเด้อเฮ็ดนะ
กลับเลยไอ้เฉิดกลับบ้านได้ไป
มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องมาแล้ว
อุ้ยงามงามแห้งมาแล้วครับได้ยินเสียงแววๆมาแล้วครับอ้ายใหญ่ครับ เดาออกว่าพี่น้องว่ามีจักดอก เท่าที่เห็น4ครับ
ใส่ หนึ่ง สอง
สาม
สาม ใส่เยอะ
มา
อุ้ย
ไม่
ตาใส่เยอะ
ผมเห็นสี่ดิล่ะ
เฮ้ย
สี่
ตาผ้า
ผมเห็นหมด
อะไร
เอาครับ แม่นครับถือคือจัง
ส่งคือ
ถือคือจังอ้ายเพิ่นว่านั่นล่ะ
แบบว่า
มานํกันยามใดนี่พาแต่เราย่าง
มางวดนี้ใครแน่พ่อเฮ็ด
มางวดนี้ใครแน่ครับเห็ดปวก
นี่มืออื่นสิออกอีกนี่
ออกอีกเวิ้งนี่ออกอีกแน่นอน
คือเฮาไปเลี้ยงเอาขี้เก่าเขา นี่ ปาด ต้องลูบปาด
ใส่มือสัมผัสเด้อครับเด้อ นี่ ส่วนเกินเราก็เด็ดออกแล้วก็ฝังไว้แล้วก็กบไว้เหมือนเดิม
เนียนจ้ะ ตู้มันหัวดำ
สี่ดอกครับ
คิดตะลุยอันนี้พี่จิมเป็นอย่างตีไปซื้อไปขาง <laughs> กะมันดำหน่อย
มันต้องหาจากข้างนอกเข้าข้างใน ใจเย็นๆบ่
เย็นได้อยู่คันบ่กัน
แม่นครับในใจอยากเอาสาดมานำพุ่นล่ะ ครับสาดมาปูนั่งเก็บตอดไปเรื่อยๆแหม
เห็นบ่
บ่ซั่นก็เอาตั้งแหม
เจ็บเอวเนาะ คนแน่กะเบิ่งจนเจ็บเอว
<laughs> นอนเฝ้าเห็ด คืออยู่อ้ายคืออยู่
โอ้
บ่หันน้ำขึ้นเฮาได้นอนแน่นอน
นี่เบิ่งนี่ อุ๊ยงามงาม
พี่อีกครับพี่น้องเดี๋ยวใจเย็นๆครับแป๊บหนึ่ง
ค่อยๆย่างมาเรื่อยๆเป็นหนาๆเด้อเอื้อย มันอันนั้นเลยเนี่ยบ่ค่อยเห็น
บ่เห็นเห็ดเลยล่ะ
หลังมันดำเธอแน่
หันเฮาบ่เกาบ่ลูบ
แต่ตัวหมูโตเป็นหนุ่ม
เออ
นะ
กันเลยเนาะบ่แม่นคนเฒ่า
แม่นพวกผมบ่ได้ทันได้เฒ่าเนาะ
<laughs>
แบบเรื่องจริงเลยเด้นี่
ครับ แม่นไอ้เชิดเราก็65 66แล้วเนาะ
<laughs>
บ่หยอกอ้ายครับเราบ่ทันได้ฮอด60ดอกครับ59พี่น้องมิ่นแล้วล่ะ
อุ้ย มา อุ้ย
ว้ายเฮ้อ
60ไปจ้ะ นี่ล่ะหัวกระสุนอีกแล้วค่ะพี่น้อง
นั่น อีพอ เฮ็ดตินี่
เฮ็ดแหละ เต้นแน่เต้นแน่คุณพี่เต้นให้เบิ่งแน่
เอา
จะได้น้อง
ปุ่นครับมุมสองคนอยู่ปุ่น
อุ้ยต้องยอมใจอยู่นะนี่เชิด
<laughs> เอานานนาน นาน พี่น้องเคยมีโอกาสเห็นพี่จิ๋มแบบนี้บ่ เออ เคยเห็นบ่ครับ มีมือนี่ละพี่น้อง
ฮะ โอ้ ตั้งแต่
<laughs>
นี่เลยออกจากป่าไปนี่ถือเลย
เอา อี
ย่าน
ดอกเห็ดอีพอ
แต่พาเราบ่หมานคือจังสุเทือ
แม่น
เออแน่พาเราไปดัง นี่ค่อยแน่
กระสุน
ตัวไหน เฮ็ดงาม เฮ็ดกำลังเฮ็ดมันก็กินอยู่
เนาะ
เอา
เลื่อมแดดเนาะ
แม่น
โอ้งาม
ออกเป็นแปลนจังซี่ล่ะครับพี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้เอาเสียมมานะ
มีดแนบมีดแนบกัน
บ่
ออกเป็นแปลนจังซี่ล่ะ
เนาะ
ลุยกันต่อ
หาบ่ยาวตัวนี้
ขาบ่ยาวก็สร้างหันอวบอ้วนปานนี้
สั่นโดด
นี่ละยำแซ่บ
ขางคอเดียว
ครับ
คืออายขี้โพนสวด
เนื้อหลายๆนี่อู้ย อีพอ พากันเล่นอิหยังเป้ายางบ่
กวดหาหยัง
มันแนมยากครับพี่น้อง เห็ดปวกนี่ แนมยากแห้ง
งามเนาะ เห็นหุงบ่ละอ้าย
เนาะ
เฮ็ดจะได้เนาะ
บอกคือจังเล่าเฒ่าเนาะเฮ้ย
ตาม
เห็นหุงบ่บัดนี้แม่
เฒ่าแล้วก็ต้องยอมรับ
อ้วนเนาะ
โอ้ย คันบ้องสั่นยาวกว่าคืบ ตัดก่อนครับบ่เป็นหยังครับ หัวตอร์ปิโดครับ
หมานบ่ตาทางพุ่น
นะ
งานดีจ้า
ตาเชื่อ สวยๆครับ นี่ ท่านใดมาเก็บน้ำกันบ่ได้กะมึงทางหน้าจอครับมวนๆน้ำกันพี่น้อง
ก่อน
แม่น
พี่
เอาพี่ก่อนเอาพี่ก่อน
พี่น้องต้อง
ผมได้แผ่นกล่องมาแล้ว
ผมบอกว่า
เป็นจัง
เอา ฟังเสียงผมทั้งสองช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ
บาวิดบ้านหัวหน้าพาเลาะ
ครับ
ก็คุยสารบันทุง
แม่น
มาเท่าพี่ อ้วนยังวะอ้วนเนาะ
อ่อนซอดเดี้ยงดิ
เขาห้องไว้ว่าอยู่
โอ้ย งามเลย สะอึกสะอ่อนดิ เราเห็นเราสะอึกสะอ่อนงาม
เอา
เขาเอิ้นเห็ดปวกหยังอ้าย อ้ายเขาเอิ้นเห็ดปวกหยัง
จักแถวบ้านนายเขาบ่กินกว่า
น่ะ โอ้ยคือดีแท้
ก็จังว่าได้มาเก็บอยู่พี่อยู่นี่แหละที่บ้านเขาบ่กิน
<laughs> คือเด้เนาะ
ดีเนาะบ้านไอ้เชิดนี่ดีดี
กินเห็ดปวก
เก็บจะได้จะบ่เอิ้นนี่
นี่
นะ
มาเด้อ
เอิ้นมาเด้ออ้ายก็บ่ว่า
กิน
มาเด้อไอ้เชิดอยู่ไสมาเด้อ มาเด้ออ้ายมาเก็บเห็ดนำกัน
เขาเห็นบ่นี่
บ่เห็นเด้อ
บ่ทันได้เห็นดิอ้าย
บ่เห็นบ่
อืม พอจะได้เงียบแล้วบัดนี้ แม่นบ่
อุ้ย เอาว่าหั่น
เราบ่เห็น
ไอ้เชิดเราเอาบ่เบิดน่ะ
เราบ่เห็นหง <laughs> เราต้องใส่
ดอกใหญ่ๆนี่แม่บ่เห็นหง
แว่นขยาย
ใส่อีกดอกหนึ่ง
อยู่ในใจ
น่ะ ป๊าดดอกบักงาม
พอแล้วมาหาที่เขาก่อน ต้องคอยจังไดแต่ต้องคอยวาง
ครับ
มาเบิ่งสรุปค่ะพี่น้อง
ไป
หมานอยู่
พักกินข้าวก่อนจังไดเดี๋ยวก็จังเบิ่งกัน
งามๆ ต้องลุ้นกันต่อเด้อค่ะเด้อ
ครับ จังลุ้นกันต่อจัง
ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะเห็ดป่นก็หลายดอกอยู่แต่บ่ได้ถ่ายเห็ดไข่ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมาครับผมรักษาสุขภาพกันสุขุสุขคนเด้อสวัสดีครับ
บ้านหยังเกาะ
บ้านหัวดงครับ
หัวดง ระดับน้ำ
เส้นทางระหว่างจากบ้านหัวดงมาเข้าตัวอำเภอนี่แหละ
ตัวอำเภอโพนทราย
ครับยาวระยะทางประมาณ3 กิโลนี่มั้งรวม ได้ปลาบ่เฮ้ยปลดใส่ถังน้ำแข็งเลย แจ๋ว
เขานี่ติจ้ะ
นี่มันต้องเอาซาเล้งมาจังซี่
เพิ่นจะเอาข้าวใส่กิน
เนาะ
เพิ่นแน่เพิ่นว่า เพิ่นหาเห็ดใส่ข้าว หาเห็ดใส่ข้าวไว้เพิ่นน่ะ ข้าวสารก็เอาข้าวเปลือกก็เอาเพิ่นว่า ใส่นำผู้ใดล่ะท่วมกันเบิดแถวละแวกนี้ อันทะเลสาบ